呃，这次我们来学习第八课，我的眼镜摔坏了。嗯，学习注释和语法的部分เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันต่อในหัวข้อโน้ตแล้วก็ไวยากรณ์ของบทที่แปดนี้นะคะว่าเขาพูดถึงไวยากรณ์เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ一百二十二页มาดูอันแรกกันเลย第一เขาพูดถึง不怎么样啊不怎么样的意思啊是不好ก็คือความหมายคือไม่ดีอ่า表示不满意ก็คือแสดงถึงความไม่พอใจ不怎么样ก็คือ不好นั่นเองค่ะอ่ามาดูที่อ้อข้อสองข้อสอง颜色深了一点儿อ่า颜色深了一点มาดูเครื่องหมายวรรคตอนเขาสุดด้านล่างแสดงว่าเขาเน้นคำว่า深了一点ไวยากรณ์อ่าตรงนี้ก็คือ形容词บวกเลยอ่าแล้วก็一点นะคะก็คือ adjective บวกด้วยเลยและ一点ความหมายก็คือเป็นการเปรียบเทียบมาตรฐานอ่ากับมาตรฐานมาตรฐานหนึ่งซึ่งเอ่อมีระดับของความที่แสดงถึงความไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อ่า表示不满意ก็คือแสดงถึงความไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะเอามาดูตัวอย่างกันนะคะ这条裤子长了一点这条裤子长了一点อ่า裤子คือกางเกง条ก็คืออ่าเป็นลักษณะนามของกางเกงแปลว่าตัวก็คือลักษณะนามของเสื้อผ้าที่มันอยู่ในส่วนข้างล่างนะคะอ่า这ก็คือนี้กางเกงตัวนี้长了一点มันยาวไปนิดนะอืมเลย长了一点คือยาวไปหน่อยอ่ะมันแสดงถึงความแบบไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่อ้าวมาดูข้อสองที่อ๋อ这本书贵了一点儿这本书贵了一点หนังสือเล่มนี้แพงไปนิดนะแสดงว่าราคามันสูงไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะอ้าวมาดูถัดไปที่三别提了别提了的意思是嗯别说了ก็คือแบบอย่าพูดถึงมันเลยอ่าความหมายของมันอ่าก็คือเหมือนประมาณว่าแบบอ่าคนอ่าหรือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นอาจจะเป็นกุ้มใจใช่ไหมอ่าเป็นถึงเรื่องขู่เน่าตัวเนี้ยหมายถึงแบบกุ้มใจอย่าพูดถึงมันเลยเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะเป็นเรื่องที่อ่า说话人不愿说起เป็นเรื่องที่คนคนพูดเนี่ยไม่ค่อยอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดสักเท่าไหร่นะคะเอามาดูตัวอย่าง A บอกว่า你怎么了คุณเป็นอะไรไปล่ะอ่า B บอกว่า嘿别提了昨天又拉肚子了嘿ตัวนี้เป็น เฮ้ยอ่า hi เราซื้ออ่านเสียงผิดอ่ะตัวนี้คือ hi hi ตัวนี้ก็คือ โห เฮ้ย อะไรเงี้ยแบบ เฮ้ย หรือแบบ เฮ้ย มันมันมันแสดงถึงน้ำเสียงว่าแบบ อย่าพูดถึงมันเลย อ่า อย่าพูดเลย อ่าโจเทียนเมื่อวาน โย่ตัวนี้แบบเกิดขึ้นอีกแล้ว เกิดขึ้นไปแล้วด้วยนะคะ เมื่อวานลาตู้เจอท้องเสียอีกแล้วอ่ะ อ่า อันนี้ก็คือเปียทีแล้วคืออย่าพูดถึงมันเลยอ่ะมาดูติซื่อติซื่อชาละอีเตียนชาละอีเตียนอ่ะเราสรุปชาละอีเตียนไว้ให้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เราสรุปไว้ก่อนอ่าชาละอีเตียนนี่อ่ะชาละอีเตียนอ่ะเราสรุปไว้ว่าเป็นอ่าทำหน้าที่เป็น adverb อ่าชาละอีเตียนเนี่ยเป็น adverb ทำหน้าที่เป็นจ้วงอยู่อ๋อจ้วงอยู่คือขยาย verb วางไว้ข้างหน้า verb นั่นเอง เขาบอกว่าข้อหนึ่งอ่าถ้าในประโยคเป็นเรื่องที่ไม่ดี จะหมายถึงเหตุการณ์เนี่ยเกือบจะเกิดขึ้นอ่าแต่ว่ามันเกิดขึ้นหรือยัง แต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ด้านหลังของ verb อ่าจะเป็นรูปบอกเล่าหรือปฏิเสธก็ได้ แต่ความหมายมันยังคงเหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ว่าเอ๊ะตัวอย่างประโยคที่เขาให้มาอ่ามันหมายถึงยังไงนะคะอ่า第一今天早上啊我差一点迟到อ่าหรือจะพูดว่า今天早上我差一点没迟到วันนี้อ่ะตอนเช้าของวันนี้อ่าหรือว่าวันนี้ตอนเช้านะ差一点อีกนิดเดียวหรืออีกนิดขาดอีกนิดเดียวอ่าฉันก็จะสายแล้วนะหรือว่าอ่า今天早上เช้าของวันเนี้ย我差一点没迟到ฉันขาดอีกนิดเดียวเนี่ยฉันก็จะไม่สายแล้วเออขาดอีกนิดเดียวก็จะไม่สายแล้ว ความหมายในที่นี้คือมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมคะ是不好的事情ก็คือมันเป็นเรื่องที่เป็นบอกเล่าหรือปฏิเสธก็ได้แต่ความหมายมันก็คือยังเหมือนเดิมก็คืออะไรคะ都是没有迟到ก็คือยังไม่ได้ยังไม่สายเขายังไม่สายมาดูในประโยคแล้วประโยคแรกมันเป็นประโยคบอกเล่าแต่ความหมายของมันคือก็คือยังไม่สายแบบขาดอีกนิดเดียวก็จะสายแล้วแสดงว่าสายหรือยังยังไม่สายไงเพราะมันขาดอีกนิดเดียวอ่ะมาดูข้อสองขาดอีกนิดเดียวก็จะไม่สายขาดอีกนิดเดียวก็จะไม่สายขาดอีกนิดเดียว没迟到ก็จะไม่สายแต่ความหมายก็คือมันไม่สายไงขาดอีกนิดเดียวก็จะไม่สายนะเอ๊ะอ่าความหมาย ความหมายมันเหมือนกัน ความหมายมันก็คือนะคะเขาบอกว่า后面ถึงแม้ว่า后面的动词ถึงแม้ว่า verb ข้างหลัง verb ข้างหลังจะมาในรูป บอกเล่าหรือรูปปฏิเสธ ความหมายมันก็ยังเหมือนเดิมก็คือแสดงถึง没有发生ก็คือยังไม่เกิดขึ้น ความหมายของมันคือยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะประโยคหลังอาจจะงงไปนิดหนึ่งแต่เราก็ต้อง ต้องนึกถึงว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะ迟到มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องมาสายมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะแต่พอมาในรูปประโยคของปฏิเสธ ความหมายของมันก็คือยังไม่ยังไม่สายเอามาดูตัวอย่างข้อสอง第二我差点摔摔倒หรืออ่า我差一点没摔倒摔倒ในที่นี้หมายถึงหกล้มหรือแบบตกลงไปใช่ไหมขาดอีกนิดเดียวฉันก็จะ ล้มหรือว่า จะจะตกลงไปแล้วนะ ความหมายก็คือ ยังไม่ตกใช่ไหม没有摔倒มาดูอีกอันหนึ่ง อ่า差一点没摔倒ในอันนี้摔倒เป็นเรื่องที่ไม่ดี ถึงแม้ว่ามันจะมาในรูปปฏิเสธ แต่ความหมายมันก็คือ ก็คือยังไม่ยังไม่เกิดขึ้น ก็คือยังไม่ตกลงไปนะคะเอามาดูข้อที่สอง ความหมายของข้อที่สองเราจะสรุปเป็นภาษาไทยไว้ว่า บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าในประโยคเป็นเรื่องที่ดี ด้านหลังของ verb ถ้าด้านหลังของ verb เป็นรูปปฏิเสธ จะหมายถึงว่าทำสำเร็จ แต่ถ้าเป็นรูปบอกเล่าจะหมายถึง ทำไม่สำเร็จเอาเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคแบบที่สอง เขาบอกว่า只有啊这一个了我差点没买到เขาบอกว่า只有ก็คือเหลือเพียงแค่หรือมีเพียงแค่ บอกว่าเนี่ยมันเหลือเพียงแค่อ่ะ这一个เหลืออีกแค่อันเดียวแล้วอ่า我差一点没买到ถ้าอีกนิดเดียวหรือช้ากว่านี้อีกนิดเดียวอ่าก็จะคงจะซื้อไม่ได้ละ ก็คือซื้อมาได้แล้วยังซื้อมาได้แล้วนะคะความหมายของมันคือ买到了ซื้อมาได้แล้วเออเนี่ย只有เหลือแค่อันนี้อันเดียวแล้วนะถ้าฉันมาช้าหรือช้ากว่านี้ช้าอีกเดียวคืออีกนิดเดียวในในบริบทนี้น่าจะหมายถึงว่าถ้าแบบฉันมาช้ากว่านี้อีกหน่อยฉันก็จะซื้อไม่ได้ละเพราะว่ามันคงจะหมดแล้วใช่ไหมคะแต่ความหมายในที่นี้หมายถึงว่าอ๋อซื้อได้แล้ว อยู่ในมือแล้วล่ะมาดูตัวอย่างต่อไป到我这儿正好卖完我差一点就买到了ความหมายของเขาอ่าก็คือว่าอ่า到我这儿ในที่นี้หมายถึงว่า น่าจะหมายถึง พอถึงคิวของฉันแล้วอ่าเขาอาจจะต่อแถวซื้อของใช่ไหมคะ到我这儿อ่าพอถึงพอถึงตาฉันหรือพอพอถึงคิวฉัน正好แปลว่าพอดีอ่าหรือพึ่งเลยมันก็ขายหมดพอดีเลยอ่า卖完ก็คือขายหมดพอถึงตาฉันเนี่ยก็เป็นยังไงคะ ขายหมดพอดีเลยอ่า我差一点就买到了ขาดอีกนิดเดียวหรือแบบอีกนิดเดียวเนี่ยฉันก็จะซื้อมาได้แล้วความหมายของมันก็คือยังไงคะ没买到ซื้อมาไม่ได้หรือไม่ได้ซื้อมันมาเพราะว่ามันหมดไปก่อนนั่นเองมาดูข้อห้า我差一点没考上大学差一点อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฉันก็จะสอบเป็นไงคะเหมย考上ก็จะสอบไม่ติดก็จะสอบไม่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วความหมายของมันคือ考上ก็คือสอบติดแล้ว อีกนิดเดียวฉันก็จะสอบไม่ติดแล้วนะแสดงว่าสอบติดแล้วยังสอบติดแล้วอืมต่อไปมาดู下一个啊去年他差一点就考上了嗯去年ปีที่แล้วอ่า差一点ขาดไปอีกนิดเดียวอ่าอีกนิดเดียวเขาก็จะยังไงเขาก็จะสอบติดแล้วแต่ความหมายของมันคือยังไงคะเขาสอบไม่ติดอ่ามันเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าด้านหลังเป็นรูปปฏิเสธจะหมายถึงว่าทำสำเร็จแต่ถ้าข้างหลังถ้าด้านหลัง verb เป็นบอกเล่ามันจะความหมายคือทำไม่สำเร็จเด็กๆต้องแยกให้ออกพยายามวิเคราะห์ประโยคให้ดีว่าเอ๊ะความหมายแท้จริงของมันมันคืออะไรนะคะอาจจะยากไปนิดนึงแต่ว่าเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเด็กๆก็จะเข้าใจใช้บ่อยๆก็จะเข้าใจนะคะอ่ะถัดไปมาดูที่อูอันที่ห้าอ่า今天倒霉得很今天วันนี้倒霉คือโชคร้าย得很โชคร้ายเป็นอย่างมากเลยอ่ะโครงสร้างโครงสร้างนี้คือ adjective โครงสร้างนี้มันคือโครงสร้าง adjective A D J adjective บวกด้วย 得很นะคะ 得很得很มันคือโครงสร้างนี้นะคะ Adjective บวกด้วย的很มันจะไม่เหมือนกับความหมายมันจะไม่เหมือนกับ verb อ่า verb บวกด้วย的บวก很บวก很วงเล็บละกันมี很แล้วก็บวกด้วย adjective มันจะไม่เหมือนกันนะคะ A D J แต่เวลาแปลมันก็จะใกล้ๆกันนั่นแหละเวลาแปลมันก็จะมีความหมายใกล้ๆกันเอาไม่ออกแล้วมันไม่เหมือนกันนะโครงสร้างของสองของของของสองโครงสร้างนี้ ในข้อห้ามันคือโครงสร้าง adjective บวกด้วย的很的很หมายถึง แสดงมันมันบอกถึงอารมณ์ มันแสดงถึงอารมณ์ที่แบบมันสูงขึ้น ความความลึกซึ้งที่มันลึกซึ้งขึ้นนะคะ แต่ว่าโครงสร้าง verb บวก的บวก很หรือ adjective บวกด้วย adjective เนี่ยมันเป็นโครงสร้างอันนี้มันคือแปลว่าได้的ตัวนี้แปลว่าได้อ่ะอย่างเช่น ซื้ออ่ะอย่างเช่นยังไงเดี๋ยว学的很认真อ่ะ学的很认真อ่ะเรียนได้เป็นไงคะแบบจริงจังมากๆเลยอ่าแต่ว่าเราเดี๋ยวเรากลับมาดูโครงสร้าง adjective บวก的很ความหมายก็คือ คล้ายๆกับ很好นั่นแหละค่ะคล้ายๆคล้ายๆกับ很บวก adjective มีความหมายเท่ากับอันนี้นะคะ มีความหมายเท่ากับ很บวกด้วย adjective ความหมายเหมือนกันเลย มีความหมายใกล้เคียงกันแต่ว่า很บวก adjective มันไม่ได้บอกถึงอารมณ์ แต่คำว่า的很เนี่ยมันบอกอารมณ์แต่ว่าใช้ในภาษาพูด มันเป็นภาษาที่ไม่ค่อยเป็นทางการสักเท่าไหร่มันเป็นภาษาพูดนะคะ แล้ว很ในที่นี้เราจะขอย้อนกลับไปที่很นิดหนึ่ง แค่很ตัวเดียวเนี่ย很ตัวเดียวมันเป็น adverb ใช่ไหมคะคำว่า很เนี่ยมันเป็น adverb 很ตัวนี้สามารถแยกได้สองส่วนตัวนี้พื้นฐานของมันพื้นฐานของมันอันแรกคือมันทำหน้าที่เป็น adverb มันทำหน้าที่เป็น adverb คือขยาย verb ทำหน้าที่เป็นจ้วงอยู่จ้วงอยู่คืออะไรคะเด็กๆ ยังจำได้ไหมจ้วงอยู่คือวางไว้หน้า หน้าภาคแสดง ภาคแสดงก็อย่างเช่น verb หรือ adjective นะคะ หน้า verb หรือหน้า adjective นะ 很อย่างเช่น很喜欢ชอบมากๆ很好ดีมากๆประมาณนี้นะคะแต่ว่าความพิเศษของมัน มันมีอีกอย่างหนึ่งคือในโครงสร้างของโครงสร้างข้อห้านี้เลย คือมันทำหน้าที่เป็น补语มันทำหน้าที่เป็น补语补语ก็คืออะไรคะ วางไว้หลัง verb ทำหน้าที่เสริม มันทำหน้าที่เสริม มันคือของบทบทนี้เลยอ่ามันทำหน้าที่ของบทบทนี้ค่ะทำหน้าที่เป็น补语อ่ะอย่างที่เราอย่างที่ในหนังสือเขาบอกใช่ไหมคะเดิมทีคำว่า很เนี่ยมันเป็น adverb อ่ะมันเป็น副词มันหน้าที่มันทำหน้าที่เป็น状语แต่ว่าในบทบทนี้มันทำหน้าที่เป็น补语คือมันวางไว้หลัง หลัง หลังภาคแสดงอ่ะหลัง หลัง adjective ใช่ไหมหลัง adjective และหลังเติบอีกด้วย มันวางไว้ข้างหลัง มันทำหน้าที่เป็น补语มันคือทำหน้าที่เป็นเสริม verb แต่ความหมายของมันก็คือมากอะไรอะไรมากนั่นเองอ่ะคราวนี้มาดูข้อหนึ่ง今天倒霉得很โอ้โหวันนี้โชคร้ายมากๆเลยมาดูข้อสอง第二听说北京的冬天冷得很听说อ๋อได้ยินมาว่าอ่า北京的冬天冬天ก็คือฤดูหนาวของปักกิ่งเนี่ย冷得很มันหนาวมากนะมาดูที่สามข้อสาม昨天的晚会อ่า晚会ก็คืองานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงตอนกลางคืนใช่ไหมคะ开得好得很อ่าอันนี้ใช้โครงสร้างเตอใช้โครงสร้างอันนี้นะคะใช้โครงสร้างนี้昨天的晚会อ่างานเลี้ยงของเมื่อวานเป็นยังไงคะคายคายในที่นี้จะหมายถึงอ่าคายคายเปิดหรือเปล่าอ่าเปิด เปิดได้ยังไง เปิดได้ดีมากๆเลยอ่าก็คือ很好ในที่นี้好的很ก็คือ很好นั่นเองคาย的很好อาจจะเป็นการเปิดเปิดงานอะช่วงเปิดงานอะแบบเปิดงานได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือโครงสร้างของ得很ต่อไปเรามาดูกันต่อในส่วนของ语法อ่า语法เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเอาสื่อขอเคลียร์อันเก่าก่อนนะคะอ่ามาดูอ่าเป้ย动句被动句ก็คืออ่าประโยคที่เอากรรมมาเป็นประธาน ประโยคที่เอากรรมมาเป็นประธานก็คือถ้าในเทียบในภาษาอังกฤษคือ passive นั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคซิเขาว่าอย่างไรบ้างนะคะอ่า我的眼镜摔坏了อันนี้คือหัวข้อของบทนี้เลยใช่ไหมคะอ่าแว่นตาของฉันยังไง摔坏了ตกพังไปแล้ว มันตกลงมาเองได้ไหมอย่างที่เราเคยบอกไปเมื่อคลิปแรกมันตกลงมาเองไม่ได้มันต้องมีอะไรมาทำมันใช่ไหมมันอาจจะถูกนะคะ被他อ่ามันอาจจะถูกใครคนนึงทำตกลงมา แต่พอมาเป็นแบบ passive ก็คือเอากรรมกรรมก็คือแว่นตาใช่ไหมแว่นตาเนี่ยมันถูกใครคะอ่ามันถูกเขาทำตกลงมาอ่าพอมาเป็นประโยค被动句เราก็เอากรรมมา ตัวนี้มันคือเป็นกรรมอ่ามันเป็นกรรมมาก็เป็น我的眼镜อ่าแว่นตาของฉันเป็นไงคะตกตกเสียลงไปแล้วตกพังลงไปแล้วอ่ะมาดูข้อสองอ่า第二照片洗好了รูปภาพล้างเป็นไง洗好了ล้างเสร็จแล้วอืมรูปภาพมันไปล้างของมันเองได้ไหมมันไปล้างของมันเองไม่ได้เออมันไปล้างเองไม่ได้นะคะอย่างเช่นถ้าเราจะพูดเป็นประโยคธรรมดาเป็นประโยคที่แบบไม่ใช่ passive เราก็ต้องพูดว่า我把อ่า我把照片洗好了เนี่ยอ่าฉันนำรูปภาพอ่าไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะถัดไปหรือว่าเราจะพูดว่า我洗好了照片ก็ได้อ่าฉันล้างรูปภาพเสร็จแล้วแต่我เป็นประธานใช่ไหมแต่ในที่นี้เขาเอา照片มาเป็นประธานอ่าอันนี้ทำหน้าที่เป็นประธานอ่าต่อไปมาดูข้อสาม第三我的护照找到了没有我的护照找到了没有พาสปอร์ตของฉันหาเจอแล้วไหมพาสปอร์ตของฉันหาเจอแล้วไหมถัดไป第四อ่ะ他的字อ่าตัวหนังสือของเขาอ่าตัวอักษรของเขาน่ะ写的真不错อ่า写的真เขียนได้อ่าใช้โครงสร้าง verb บวก的อ่าบวก的เอาเราจะต้องใช้เขียนเอาละบวก的แล้วก็บวกด้วย adjective ใช่ไหมคะปู่ชั่วในที่นี้ไม่เลวมันคือ adjective นั่นเองนี่นี่ใช้โครงสร้างนี้นะคะตัวอักษรของเขาเขียนได้ไม่เลวจริงๆเลยก็คือเขียนได้ดีมากนั่นเองปู่ชั่วก็คือเหมือนห้าวนั่นแหละต่อไปมาดูอันถัดไปค่ะอันถัดไปเป็นเรื่อง เป็นเรื่องอ่าเลี่ยงสืออ่าฉงเตี๋ยฉงเตี๋ยแปลว่าซ้ำมันคือการซ้ำการซ้ำเลี่ยงสือเลี่ยงสือก็คือลักษณะนามการซ้ำลักษณะนามมีความหมายเหมือนกับเหมย的意思คือทุกๆนะคะมาดูซิว่ามันแปลว่าอย่างไงอ่ะ这些照片张张照的都很好这些照片张张อ๋อ张张ในที่นี้เป็นลักษณะนามของ照片ใช่ไหมคะสีดำนะเออเจ้าเจ้าตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb อืม这些照片รูปภาพเหล่านี้อ่ะจางๆก็คือทุกๆใบอ่ะรูปภาพเหล่านี้ทุกๆใบเลยอ่ะเจ้า的都很好เป็นยังไงคะเจ้าในที่นี้ก็คือถ่ายอ่าถ่ายมาได้ยังไง很好ดีมากๆทุกๆใบเลยนะจางๆในที่นี้มีความหมายเหมือนกับเหมยฉะนั้นต้องใช้โตมาด้วยต้องใช้โตอ่าเหมยอะไรเหมยเทียนโตอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าจางๆในที่นี้มีความหมายเหมือนกับเหมยนะคะต้องใช้โตมาด้วยทุกๆใบเป็นยังไงล้วนแต่ถ่ายได้ดีมากๆเลยมาดูถัดไป我们班的同学个个都很努力เขาบอกว่ายังไง同学อ่าเพื่อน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 ร่วมโรงเรียนอ่า我们班ในห้องเรียนของฉันเอาเอาง่ายๆคือเพื่อนในห้องเรียนของฉันก็คือหมายถึงทุกๆคนเป็นยังไงคะล้วนอ่าล้วนแต่เป็นยังไง很努力ขยันกันมากๆเลยทุกๆคนขยันกันมากๆเลยต่อไปมาดูที่จางข้อสามอ่า他们跟我们我们班赛球常常输อ่าความหมายในที่นี้แปลว่าพวกเขาพวกเขาแพ้อ่าการแข่งขันฟุตบอลทุกๆสนามอ่ากับห้องเราก็คือเอาง่ายๆว่าพวกเขาเนี่ยแข่งกับห้องของเราใช่ไหมแต่ว่าพวกเขาเนี่ยแพ้ให้กับห้องของเราเนี่ยทุกๆสนามเลยอ้าวถัดไปถัดไปมาดูข้อสามเอาไวยากรณ์อันที่สามไวยากรณ์ของข้อสามนะคะอ่าขอเขียนเก่าก่อนอือฮึอีเหนียนปีอีเหนียนอ่าปีตัวนี้น่าจะแปลว่าต่อนะคะปีต่อปี เขาบอกว่ายังไงอ่าเขาบอกว่า ความหมายของมันชัวหมิงก็คืออธิบายถึงว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อ่าเป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลง อ่าเปลี่ยนหัวแปลว่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะอ่าเปลี่ยนแปลง ใน รูปแบบของที่มันเพิ่มขึ้น ตี้เจิงหมายถึงเพิ่มขึ้นระดับที่แบบมันเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าหรือจะพูดว่าอีเทียนปีอีเทียนวันต่อวันเปลี่ยนแปลงแบบวันต่อวันเลย เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะว่าเอ๊ะมันหมายถึงยังไง มาดูอันแรกอ่ะเขาบอกว่าอะไรคะ有汽车的人一年比一年多อ่าเขาบอกว่าคนที่มีรถยนต์เนี่ยมันเยอะขึ้นแบบปีต่อปีเลยนะคือเอาง่ายๆว่าเยอะขึ้นทุกปีอ่ะมาดูข้อสอง อ่า来中国以后我一天比一天胖เขาบอกว่าหลังจากที่มาประเทศจีนฉันเป็นยังไงคะอ้วนขึ้น วันต่อวันเลยนะอ้วนเอาง่ายๆว่ามันก็คืออ้วนขึ้นทุกวันนั่นเองก็หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถสอบถามหนังสือได้ค่ะ